สวัสดีครับตี้ธนเวชนะครับจากเพจสาระความรู้เพื่อสุขภาพเจลเคกู๊ดครับก็วันนี้นะครับมีคำถามนะครับจากทางบ้านถามเข้ามาว่าตัวโกโก้นะครับสำหรับผู้ป่วยไตเนี่ยสามารถที่จะทานได้หรือไม่นะครับคำตอบก็คือ ทานไม่ได้นะครับ จริงๆแล้วตัวโกโก้เนี่ยมีทั้งค่าโพแทสเซียมที่ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็มีทั้งค่าฟอสฟอรัสที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์อะไรนะครับที่มีตัวโกโก้เป็นส่วนผสมเนี่ยก็ถ้าในกรณีของผู้ป่วยไตที่เราจะคุมทั้งค่าโพแทสเซียมและค่าฟอสฟอรัสเนี่ยก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงนะครับ สำหรับใครนะครับที่มีคำถามว่าผักนั้นผลไม้นี้ทานได้หรือไม่นะครับก็สามารถพิมพ์เข้ามาสอบถามที่ทางด้านล่างก็ได้นะครับหรือว่าถามเข้ามาทาง ไลน์ แอดก็ได้ทางแฟนเพจก็ได้นะครับคลิปนี้เหมือนเดิมนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ตี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.